นี่มันเรื่องจริงใช่ไหมอะวิว
เทนเอาเงินมาให้วิว20,000วิวจะไปโรงพยาบาล
วิว เห็นว่าวิวคิดให้ดีก่อนไหม
เทนจะให้วิวคิดอะไรอีกเราอยู่กันมาแค่2 เดือนเองอะ เทนคิดว่าเทนรับผิดชอบได้หรอ
เทนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เทนว่าอย่างน้อยเราควรใช้เวลาคิดสักหน่อยไหมอะวิว
เทนรอได้ไง แต่วิวรอไม่ได้อะ เทนมาที่นี่ทำไมอะ
นี่มันไม่ใช่ความผิดของวิวอะ วิวไม่ควรจะแบกรับมันไว้คนเดียวอะ เทนขอเป็นคนรับผิดชอบนะ
ไม่ต้อง
เป็นไงบ้างอะวิว ดื่มน้ำกันดิ
กินอะไรไม่ลงเลยอะ เทนคิดว่าไงอะ
มันเป็นความผิดของเทนเองอะที่ดูแลวิวไม่ดีอะ
เทนพูดว่าตอนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรอะ มันมีแต่จะทำให้วิวสมน้ำหน้าตัวเองมากกว่า
งั้นเราแต่งงานกันเลยไหมล่ะ
วิวไม่ได้ต้องการให้เทนมาเห็นใจแล้วก็ไม่ได้อยากให้เทนมาแต่งงานกับวิวเพราะว่าวิวท้อง และอีกอย่างเนี่ยนะ เราสองคนเพิ่งจะคบกันได้ไม่นานอะ เทนแน่ใจแล้วเหรอ ว่าผู้หญิงที่เทนอยากจะแต่งงานด้วยมันคือวิวอะ
คือ
วิวพูดถูกใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเทนยังไม่แน่ใจเนี่ยนะ วันหลังอย่าพูดแบบนี้ออกมาอีก มันมีแต่จะทำให้วิวอะผิดหวังในตัวของเทน
วิว ฮัลโหลครับแม่
ฮัลโหลลูก ผู้หญิงที่ป้าแพรแนะนำให้สวยมากเลยนะ การศึกษาก็ดี แถมมีหน้ามีตาทางสังคมอีก ถ้าลูกว่างอ่ะ หาเวลากลับมาหาเขาบ้างนะ
แม่ครับแต่ว่าเทนมีแฟนแล้วนะ แม่ไม่ต้องมาหาเทนก็ได้ แค่นี้นะครับ วิว
เอ้า เทนมาทำไมอ่ะ
ก็เมื่อเช้าเทนเห็นวิวรีบออกจากบ้านอ่ะก็เลยคิดว่าวิวคงยังไม่ได้ทานอะไรอ่ะ เทนก็เลยผัดซีอิ๊วมาให้ เอ้าวิว
นี่เทนเอาดอกไม้มาทำไมอ่ะ
ก็ช่วงนี้เทนเห็นวิวอารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะเทนก็เลยซื้อดอกไม้มาให้ เผื่อเวลาวิวมองเนี่ยจะได้หายเครียดไง ไม่เป็นไรนะวิวไม่ต้องร้องนะ งั้นเอาแบบนี้ไหม วิวลองด่าเทนซะหน่อยสิ หรือไม่ก็เอามือมาตบหน้าเทนไหม เผื่อจะดีขึ้น
เพราะเทนคนเดียวเลยอะ วิวถึงต้องเป็นแบบนี้อะ โรงพยาบาลวิวก็ไม่กล้าไป พ่อแม่วิวก็ไม่กล้าบอกอะ เทนรู้ไหม วิวฝันร้ายทุกคืนเลยนะเว้ย
อย่าคิดมากนะครับ เอาแบบนี้ไหม เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเทนจะให้พ่อกับแม่เทนมาสู่ขอวิวนะ
ไม่อะ ยังไงวิวก็จะไม่ให้เทนแต่งงานเพราะลูกถ้าเกิดว่าเทนทิ้งวิวไปอะวิวไม่ต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหรอ
นี่วิวไม่เชื่อใจเทนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ วิวไม่เชื่อใจเทน วิวกลัวว่าความรักของเราสองคนมันจะไม่มั่นคง ไหนถ้าเกิดว่าวิวต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจริงๆอะวิวต้องทำงานเลี้ยงลูกคนเดียวอะ วิวจะอยู่ยังไงอะเทน
ไม่หรอกวิว มันจะไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่นอน ต่อไปนี้เทนจะทำอะไรเนี่ย เทนจะให้เกียรติวิวเสมอนะ ไม่ต้องร้องนะครับคนเก่ง ฮัลโหล สวัสดีครับ
คุณเทนใช่ไหมครับ
ครับผม
พอดีแฟนคุณที่ชื่อวิวประสบอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ คุณรีบมาเซ็นชื่อให้หน่อยนะครับ
ครับผมจะรีบไปครับ เทนขอโทษ วิวรู้ไหม ว่าตลอดทางที่เทนมาโรงพยาบาลน่ะเทนกลัวมากเลย เทนกลัวว่าเทนจะเสียวิวไป เทนกลัวว่าเทนจะไม่ได้เจอวิวอีก ที่จริงแล้วนะ เทนอยากให้วิวคลอดลูกของเราออกมามากเลยนะ แต่เทนแค่กลัวว่าเทนจะเลี้ยงดูวิวกับลูกได้ไม่ดีพอ เพราะว่าเราเพิ่งคบกัน แต่เทนก็อยากให้วิวรู้ไว้นะ ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เทนมีความสุขมากเลยนะวิว เทนขอโทษ ที่เทนมันไม่ดีพอ ไม่มีความมุ่งมั่นพอ เทนเลยทำให้วิวไม่สบายใจมาตลอด ขอโทษนะ
ที่พูดเมื่อกี้อะ จริงไหม
วิว ตื่นแล้วเหรอวิว จริงสิ เทนพูดจริงหมดทุกคำพูดเลย เทนรักวิวนะ เทนจะแต่งงานกับวิวนะ เทนจะดูแลวิวกับลูกให้ดีที่สุดเลย วิวแต่งงานกับเทนไหม
แต่งค่ะ
งั้นเดือนหน้าเราแต่งกันเลยนะ
ถึงแม้เราจะคบกันได้ไม่นาน แต่ความจริงใจและความสม่ำเสมอก็สามารถที่จะพิสูจน์รักแท้ได้ ถ้าเราเจอคนที่ใช่ แล้วทำไมเราต้องเสียเวลารอมันอีกล่ะ
ผมสัญญาว่าต่อจากนี้ผมจะใช้เวลาที่เหลือรักคุณเพิ่มขึ้นทุกๆวัน